You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆแค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่ออิตาลีตีข่าวใหญ่นะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังติดต่อกับคริสเตียน พูลิซิชและเขาอาจจะย้ายกลับพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมจ่าฝูงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ณตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ากำลังมองหาตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางหมายเลข10หรือว่าเพลย์เมเกอร์เข้าสู่ทีมไม่ได้ในอนาคตอันใกล้นี้โดยทางลิเวอร์พูลนั้นก็มองว่านักเตะที่เชี่ยวชาญทางด้านการจ่ายบอลนั้นคือสิ่งที่ขาดหายไปสำหรับพวกเขาโดยเฉพาะจากแผนการเล่นของอาร์เนอ สล็อตนั้นลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีผู้เล่นที่จ่ายบอลชั้นยอดอยู่ภายในทีมซึ่งจะทำให้แผนการเล่นของลิเวอร์พูลในตอนนี้ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับ รายงานนี้มาจากกัจโจเนเมกโตนะครับสื่อชื่อดังของประเทศอิตาลี ซึ่งก็ได้ออกมาตีข่าวใหญ่ล่าสุดโดยระบุว่า สโมสรลิเวอร์พูลถูกระบุว่าเป็นสโมสรที่ชื่นชอบและอยากจะได้ตัวคริสเตียน พูลิซิช นักเตะทีมชาติสหรัฐอเมริกาและจากสโมสรเอซีมิลานเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมาก ลิเวอร์พูลชื่นชอบพูลิซิชอย่างมากและพวกเขาก็ติดตามนักเตะรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วและมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และจากที่ในฤดูกาลนี้คริสเตียน พูลิซิชกลับมาทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งกับเอซีมิลานนะฮะ โดยตามรายงานล่าสุดยังระบุต่อไปว่าลิเวอร์พูลมีการพูดคุยกับตัวแทนของนักเตะรวมไปถึงเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะมาแล้วหลายครั้งโดยเป้าหมายของลิเวอร์พูลนั้นก็คือการพาคริสเตียน พูลิซิชย้ายกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งและเมื่อพิจารณาจากตำแหน่งการเล่นของเขาในตอนนี้ก็ถือได้ว่าเขาเป็นผู้เล่นในตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลยังขาดหายไปและตำแหน่งเพลย์เมเกอร์นั้นก็คือตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลพยายามที่จะเสริมทัพมาโดยตลอดดังนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าหากว่าลิเวอร์พูลจะใช้ความพยายามในการผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้นให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า โดยนับตั้งแต่ที่คริสเตียน พูลิซิชย้ายจากเชลซีมาค้าแข่งกับเอซีมิลานเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2023 นั้นนักเตะรายนี้ก็สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับเอซีมิลานโดยฤดูกาลนี้คริสเตียน พูลิซิชทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ต้นฤดูกาลโดยยิงไปแล้ว7ประตูกับอีก5แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่15 เกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้และเขาก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เอซีมิลานมีผลงานที่โดดเด่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าหากนักเตะรายนี้จะถูกประเมินค่าตัวเอาไว้สูงถึง60 ล้านยูโรฉะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นราคาที่วัดใจลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากว่าทีมของพวกเรานั้นจะกล้าที่ยื่นข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมหรือไม่นะฮะ ว่าวไปทั่วเทียบทั่วแดนเจ้าแม่นเจ้าคักตอนนี้ออกมาเรียกทัวร์ลงจากแฟนบอลหงแดงอีกครั้งหลังออกมาวิจารณ์ว่าโมเมดซาลาห์ไม่ใช่กองหน้าระดับโลกตอนนี้นี่ครับอดีตกองหน้าวัตฟอร์ดอาจจะต้องเผชิญกับความโกรธแค้นของกองเชียร์ลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังจากที่เมื่อวานนี้ตัวของเขานั้นจู่ๆก็แกว่งปากหาเสี้ยนด้วยการออกมาให้สัมภาษณ์อย่างมั่นอกมั่นใจว่าโมเมดซาลาห์นั้นไม่ใช่ผู้เล่นระดับโลกและตัวของเขานั้นก็ได้บอกลูกๆของเขาไปแล้วว่าอย่าเอาชายคนนี้เป็นเยี่ยงอย่างซึ่งแน่นอนว่าในทันทีที่บทสัมภาษณ์นี้ถูกเปิดเผยแพร่ออกไปทำให้ตัวของทรอยนี่นั้นใช้อะไรมองถึงมองเห็นว่าโมซาลาห์นั้นไม่ใช่ผู้เล่นระดับโลกนะครับอย่างน้อยก็เก่งกว่ามึงละบอกปอบ โดยที่ผ่านมานะครับถือได้ว่าโมซาลาห์นั้นเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่มีอิทธิพลต่อความสำเร็จของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากโดยตัวของนั้นช่วยให้ทีมหงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพและแชมป์คาราบาวคัพรวมถึงเกียรติยศอื่นๆอีกมากมายในขณะที่ในฤดูกาลนี้โมซาลาห์นั้นก็ยังคงอยู่ในฟอร์มการเล่นที่พีคแบบสุดๆภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตโดยซาลาห์ยิงไปแล้ว 10 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์จากการลงสนาม 17 เกมในทุกรายการซึ่งนั่นก็ทำให้ตอนนี้โมซาลาห์มีสถิติส่วนตัวที่ดีมากๆโดยยิงได้ 221 ประตูและแอสซิสต์อีก 99 ลูกจากการลงสนามทั้งหมด 366 เกมให้กับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2017 อย่างไรก็ตามกับทางด้านของทอยดีนี่ก็ได้ออกมาพูดในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงเป็นอย่างมากผ่านทางรายการทางช่อง Talk Sport โดยเขายืนยันว่ากับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ผมมองว่าซาลาห์นั่นไม่ใช่ผู้เล่นระดับโลกและไม่ใช่นักเตะที่ดีที่สุดในโลกอีกต่อไปแล้วสำหรับตัวผมแล้วผมมองว่าเวนิซิอุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริดนั่นคือนักเตะที่คู่ควรกับคำว่าดีที่สุดในโลกและไม่ใช่กับโมซาลาห์ตามที่หลายๆคนมองว่าเขายอดเยี่ยมมากกว่าทุกๆคนในตอนนี้ ผมไม่ใช่เพิ่งจะมาคิดเรื่องดังกล่าวนี้ในตอนนี้แต่อย่างใดแต่ผมเคยเถียงกับเพื่อนของผมมาเป็นระยะเวลานานแล้วว่าโมซาลาห์นั้นไม่ใช่ผู้เล่นระดับโลกและนักเตะระดับโลกในสายตาของผมนั้นจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นและนักเตะคนนั้นจะต้องดีที่สุดผมไม่เคยมองว่าผู้เล่นระดับโลกจะต้องมีเป็น10หรือเป็นร้อยคนตามที่หลายๆคนกำลังมองอยู่เพราะสำหรับตัวผมแล้วผู้เล่นระดับโลกคือต้องดีที่สุดเท่านั้นแต่ณตอนนี้โมซาลาห์ไม่ได้ยืนอยู่บนจุดนั้นและเมื่อมีคนถามว่าผมจะแนะนำลูกๆของผมอย่างไรบ้างถ้ามีคนถามว่าในตอนนี้ใครคือกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกแน่นอนว่าผมจะบอกกับลูกๆของผมว่าต้องเป็นเวนิซิอุสจูเนียร์เพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะสิ่งที่เขาทำได้ในช่วงที่ผ่านมานั้นมันยอดเยี่ยมมากกว่าโมเมดซาลาห์และที่สำคัญเวนิซิอุสจูเนียร์เกือบที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ส่วนโมซาลาห์นั้นไม่ผ่านรอบคัดเลือกเลยด้วยซ้ำซึ่งนั่นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่มีใครมองว่าโมซาลาห์ เป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดและเป็นนักเตะระดับโลกแต่อย่างใดแน่นอนว่าหลายคนอาจจะตั้งคำถามเมื่อได้ฟังคลิปนี้ของผมว่าทรอยดีนี่มันเป็นใครวะซึ่งผมก็จะบอกว่าเอาตามที่พวกเขาสบายใจละกันเพราะนั่นคือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะก็แล้วแต่มึงดอกมึงคิดอย่างไรก็แล้วแต่มึงบอกปอบ อ๋อคุณค็อกคูบอกใบ้ว่าอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลหลังให้สัมภาษณ์ว่าอาร์เนอร์ สล็อตคือผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก ออคุณค็อกคูนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติตุรกีและจากเบนฟิก้าก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดที่อาจจะเป็นการเน้นย้ำถึงความต้องการของตัวเขาว่าอยากจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและกลับมาร่วมงานกับอาร์เนอร์ สล็อตอีกครั้งหลังจากที่นักเตะรายนี้เคยเป็นลูกทีมเก่าของอาร์เนอร์ สล็อตในสมัยที่เป็นผู้จัดการทีมชาวดัตช์รายนี้ยังทำงานเป็นผู้จัดการทีมที่เฟเยนูร์ดโดยทั้งออคุนค็อกคูและอาร์เนอร์ สล็อตต่างประสบความสำเร็จร่วมกันในการคว้าแชมป์เอริดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อฤดูกาล 2022-2023 มาแล้วนะครับ โดยตามรายงานข่าวล่าสุดนะครับจากฟุตบอลอินไซเดอร์อ้างว่าลิเวอร์พูลนั้นได้เฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นและสถานการณ์การย้ายทีมของออคุนค็อกคูมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วและถือได้ว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ออคุนค็อกคูทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับเบนฟิก้า จนเป็นเหตุทำให้ตัวของเขานั้นกลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพจากหลายทีมชื่อดังในยุโรปและลิเวอร์พูลนั้นก็ถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจและอยากจะได้ตัวกองกลางรายนี้เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากและอาจจะมีการยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย โดยล่าสุดครับทางด้านของออกุนค็อกคูก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดกับทางด้านของเรดคอร์ดสื่อชื่อดังในโปรตุเกสโดยกล่าวว่าผมคิดว่าผมเป็นแฟนตัวยงของอาร์เนอร์ สล็อตมาเป็นระยะเวลานานแล้วเราสองคนรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนว่าในสายตาของผมนั้นผมมองว่าอาร์เนอร์ สล็อตคือผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกผมไม่ได้อวยเขานะแต่ผมรู้สึกแบบนั้นกับเขาจริงๆผมแค่ร่วมงานกับเขาและเขาก็ทำให้ตัวของผมนั้นเป็นนักเตะที่ดีขึ้นในทุกๆวันเขาสอนสิ่งต่างๆให้กับผมมากมาย โดยเฉพาะการใช้ชีวิตและการวางตัวนอกสนามแข่งขันและในการแข่งขันเขาก็มักจะสอนผมหลายๆเรื่องผมได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากตัวเขาและต้องยอมรับว่าสไตล์การเล่นของผมนั้นได้รับอิทธิพลบางส่วนมาจากสไตล์การเล่นของอาร์เนอร์ สล็อตและผมก็เชื่อว่าผู้จัดการทีมรายนี้จะสามารถพาลิเวอร์พูลไปอยู่ในจุดสูงสุดได้ โดยการออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดของออกุนค็อกคูนะครับในครั้งนี้นั้นก็ทำให้เกิดข้อสงสัยว่านี่อาจจะเป็นการบอกใบ้ของนักเตะรายนี้ส่งไปยังอาร์เนอร์ สล็อตด้วยหรือเปล่าเพราะทั้งคู่นั้นเคยร่วมงานกันที่เฟเยนูร์ดและในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวว่ากำลังอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อได้ว่าทางด้านของเบนฟิก้านั้นคงจะไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวออกคุณค็อกคูออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนเพราะถือว่ากองกลางรายนี้นั้นเป็นผู้เล่นคนสำคัญภายในทีมของพวกเขาดังนั้นหากลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมจริงๆแล้วก็จะต้องรอไปจนกว่าฤดูกาลนี้จบสิ้นสุดลงไปเสียก่อนเท่านั้นนะฮะ ด่วนลิโองูโมฮาดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลโค้ช U18 ปีฟันธงอนาคตไปไกลแน่นอน อะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลขึ้นชื่อเรื่องการปั้นนักเตะเยาวชนมากความสามารถสูงขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นดาวรุ่งอย่างเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนล เคอร์ติสโจนและฮาวิเอเลียตได้แจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าลิโองูโมฮาจะเป็นดาวรุ่งคนต่อไปที่พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาสร้างชื่อเสียงของเขา ยุทธศาสตร์ใหม่เน้นดึงดาวรุ่งก่อนดัง ลิเวอร์พูลมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการพัฒนานักเตะเยาวชนโดยเน้นการเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองจากสโมสรอื่นก่อนที่พวกเขาจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ อย่างเห็นได้ชัดเจนก็คือกรณีของฮาวิเอเลียตที่ลิเวอร์พูลดึงตัวมาจากฟุลแลมตั้งแต่อายุ 16 ปีแม้ว่าเอเลียตจะได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของฟุลแลมแล้วก็ตามปัจจุบันเอเลียตลงเล่นกับลิเวอร์พูลไปแล้วมากกว่า 120 นัดและกลายเป็นกำลังสำคัญของทีม ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้ากับกลยุทธ์นี้ด้วยการเซ็นสัญญากับไอวินส์ไอมานและลิโองูโมฮาซึ่งเป็นลิโองูโมฮานี่เองที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก งูโมฮานะครับโชว์ฟอร์มโดดเด่นโค้ช U18 ปีชมเปราะ งูโมฮาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมล่าสุดของลิเวอร์พูล U18 ปีในพรีเมียร์ลีก U18 ปีกับสโต๊กซิตี้โดยก็ทำแอสซิสต์ให้กับคาริมส์ฮาเมดยิงประตูขึ้นนำในนาทีที่ 48 ช่วยหงแดงรุ่นเยาว์เอาชนะไปได้2-0นะครับ แอสซิสต์ดังกล่าวเป็นแอสซิสต์ที่ 3 ของงูโมฮาในฤดูกาลนี้แล้วจากการลงเล่นไป 8 เกมซึ่งถือได้ว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเตะในวัยเพียงแค่ 16 ปี มาร์ค บริดจ์ วิลกินสันผู้จัดการทีม U18 ปีกล่าวชื่นชมงูโมฮาหลังจบเกมกับเว็บไซต์ของสโมสรลิเวอร์พูลว่า เขามีความสุขที่ได้ลงเล่นเรารู้ดีถึงคุณภาพของลิโอและเรารู้ด้วยว่าเขาพลาดการลงเล่นไปนานและพลาดช่วงพรีซีซั่นดังนั้นเขากำลังเร่งฟอร์ม ผมคิดว่าเมื่อเวลาผ่านไปเราจะได้เห็นอะไรจากลิโอมากกว่านี้ อนาคตที่สดใสค่าตัวเท่าไหร่ก็คุ้ม งูโมฮานะครับย้ายจากเชลติกมาในช่วงซัมเมอร์ท่ามกลางเสียงชื่นชมยินดีของแฟนบอลลิเวอร์พูล ก่อนหน้ารายนี้เราการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะเยาวชนที่น่าตื่นเต้นที่สุดในพรีเมียร์ลีก แม้จะเป็นการเซ็นสัญญาเพื่ออนาคตแต่งูโมฮาก็ได้แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่อาจจะทำให้เขาได้ลงเล่นภายในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเร็วกว่าที่คาด ค่าตัวของงูโมฮายังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่แฟนๆต่างเชื่อมั่นว่าไม่ว่าราคาสุดท้ายจะเป็นราคาที่เท่าไหร่มันก็จะถูกเหมือนถูกมากเมื่องูโมฮาก้าวขึ้นมาโชว์ฟอร์มเก่งให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในอนาคตนะครับ สตีฟ นิโคลชี้ชัดเหตุผลที่จะทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ สตีฟ นิโคลนะครับตำนานแบ็คขวาของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษก็แสดงความคิดเห็นว่าเหตุผลที่พลพรรคหงส์แดงมีโอกาสคว้าแชมป์ในปีนี้เนื่องจาก2คู่แข่งอย่างอาร์เซนอลและแมนซิตี้จะพลาดทำแต้มหล่นเพิ่มเติม นิโคลนะครับซึ่งปัจจุบันรับบทเป็นนักวิเคราะห์เกมผ่าน ESPN Sport สื่อกีฬาชั้นนำกล่าวว่าผมจะบอกว่าผมมั่นใจมากในการที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เหตุผลส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าอาร์เซนอลและแมนซิตี้จะพลาดกันเอง ลิเวอร์พูลมีคะแนนนำอาร์เซนอลถึง9แต้มและนำหน้าแมนซิตี้5แต้มและมีโอกาสที่ทั้งสองทีมจะทำพลาดอีก ยิ่งทั้งสองทีมสะดุดบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งไล่ตามยากขึ้นเท่านั้นหากอาร์เซนอลแพ้ในเกมต่อไปและลิเวอร์พูลชนะพวกเขาจะตามหลังถึง12แต้ม พวกคุณคิดจริงๆไหมว่าลิเวอร์พูลจะแพ้ติดกัน4เกมและทีมคู่แข่งต้องเอาชนะทั้งหมดแต่ในตรงกันข้ามทีมคู่แข่งจะชนะทุกเกมที่เหลือหรือไม่นั่นเป็นเหตุผลที่ผมมองไปที่ลิเวอร์พูลว่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ ปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตโค้ชชาวฮอลแลนด์กำลังทำงานอย่างยอดเยี่ยมโดยการรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอลันเชียเลอร์ยกเอ็มบิโมขึ้นแท่นตัวแทนซาร่าคนต่อไปของลิเวอร์พูล การหาตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ถือเป็นหนึ่งในภารกิจที่ยากที่สุดของหงส์แดงลิเวอร์พูลในอนาคตอันใกล้โดยผลงานอันยอดเยี่ยมทั้งการทำประตูการสร้างโอกาสและความทุ่มเททำให้ซาลาห์กลายเป็นตำนานของหงส์แดงแต่ด้วยสัญญาที่กำลังจะหมดลงและข่าวลือเรื่องการย้ายไปซาอุดิอาระเบียทำให้ลิเวอร์พูลต้องเตรียมพร้อมสำหรับการจากไปของซาลาห์ หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลคือไบรอัน เอมิโมดาวรุ่งพุ่งแรงของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากอลันเชียเลอร์ ดาวเตะระดับตำนานดาวยิงพรีเมียร์ลีก ลันเชลเลอร์ได้เลือกเอ็มบิโมติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของเขาโดยกล่าวว่ายกระดับการเล่นของเขาไปอีกขั้นในฤดูกาลนี้และพิสูจน์แล้วว่าหยุดไม่อยู่จริงๆโดยก็ทำประตูหรือแอสซิสต์ใน 6 เกมเหย้าของเขา เอ็มบิโมนะครับเดินตามรอยซาร่าเอ็มบิโมในวัย 25 ปีมีเส้นทางการค้าแข้งที่คล้ายคลึงกับโมเมดซาร่าซึ่งย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อตอนอายุ 25 ปีเช่นกันและพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกเอ็มบิโมกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงและอาจจะพร้อมสำหรับการก้าวต่อไปในอาชีพกับสโมสรที่ใหญ่ขึ้นและมีโอกาสลงเล่นในระดับสูงสุด ลิเวอร์พูลคือจุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์แบบ การย้ายมายังลิเวอร์พูลอาจเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเอ็มบิโมในการพัฒนาฝีเท้าและก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับโลกเช่นเดียวกับที่ซาร่าเคยทำได้ที่แอนฟิลด์อาจเป็นเวทีที่สมบูรณ์แบบสำหรับเอ็มบิโมในการแสดงศักยภาพและการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะซาร่าคนต่อไป ประเด็นสำคัญนะครับซาร่าอาจจะย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเล็งเอ็มบิโมเป็นตัวแทนเชลเลอร์กล่าวชื่นชมเอ็มบิโมว่ายกระดับการเล่นได้อย่างสุดยอดเอ็มบิโมมีเส้นทางอาชีพคล้ายกับซาร่าส่วนลิเวอร์พูลอาจเป็นสโมสรที่เหมาะสมสำหรับเอ็มบิโมอย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลยังคงต้องแข่งขันกับสโมสรอื่นๆในการแย่งชิงตัวเอ็มบิโมซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของหลายทีมในยุโรปนะครับ เพียรชี้ชัดลิเวอร์พูลต้องระวังเรื่องต่อสัญญา 3 แข้งหลักเจมส์เพียรนะครับนักข่าวคนดังจาก The Atlantic แสดงความคิดว่าลิเวอร์พูลสโมสรยิ่งใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษต้องเจอสถานการณ์ที่กดดันเรื่องเวลาบีบคั้นในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับ 3 นักเตะอย่างเทนต์ อเล็กซานเดอร์โน โมเมดซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์เจมส์เพียรกล่าวว่าบางครั้งเรื่องราวเหล่านี้อาจถูกเปิดเผยแพร่ในสื่อได้แต่สำหรับลิเวอร์พูลและ 3 สตาร์ตัวเก่งของพวกเขานั้นเป็นการยากที่จะตัดสินว่าฝั่งไหนมีปัญหากันแน่ทำไมสัญญาใหม่จึงยังไม่คืบหน้าเมื่อคุณไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่บนโต๊ะและอะไรถูกเรียกร้องบ้าง เมื่อดูเผินๆเคสของคอนซาถือเป็นการตกลงที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเพราะเขายังเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลและชัดเจนว่าต้องการพิสูจน์ตัวเองกับทีมต่อไปส่วนกรณีของซาร่าฟานไดค์และเทนต์อเล็กซานเดอร์นั้นซับซ้อนมากกว่าผมมองว่ายิ่งมีความชัดเจนเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นไม่ว่าผู้เล่นคนนั้นจะอยู่หรือไปมันจะมีผลกระทบอย่างมากต่อสิ่งที่ลิเวอร์พูลและสิ่งที่ต้องทำในตลาดการขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์หน้าสิ่งสำคัญอีกเรื่องคืออิบราฮิมาโกนาเต้มีสัญญาจนถึงปี 2026 และการเจรจาอยู่ระหว่างการดำเนินการและผมไม่คิดว่าจะมีปัญหาใดๆเขามีความสุขและตั้งรกรากที่ลิเวอร์พูลได้แล้วเขาจะอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งในแอนฟิลด์ผมมองว่าในวัย 25 ปีจะเป็นปีที่ดีที่สุดของเขากับทีมอย่างแน่นอนเจมส์เพียรกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Is heavy, let me lay it down. Into your love I would love to drown. I need.